พร้อมเรียนรู้ทุกขั้นตอนไปกับการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ
เราขอแนะนำฐานออร์แกนิกเฟอร์ทิไลเซอร์ ปุ๋ยหมักชีวภาพ
หนึ่งตัวช่วยดีๆ ที่จะทำให้ผลผลิตของคุณเติบโตอย่างมีคุณภาพค่ะ
ปุ๋ยของเราแบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่ง ปุ๋ยหมัก อี เอ็ม และ สอง ปุ๋ยแห้ง
วิทยาลัยของเราจะมีการทำปุ๋ยชีวภาพ โดยทุกๆ สิบห้า วันจะมีการตัดหญ้าสนามฟุตบอล ทำให้มีเศษหญ้าและเศษใบไม้สะสมเป็นจำนวนมาก
เราจึงมีแนวคิดในการนำเศษใบไม้ เศษหญ้า และเศษผักผลไม้จากโรงอาหาร นำมาเป็นปุ๋ยชีวภาพ
ขั้นตอนการทำปุ๋ยหมักมีดังนี้ หนึ่ง นำแกลบและอินทรีย์วัตถุมาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน สอง ผสมอินทรีย์วัตถุกับมูลสัตว์หรือปุ๋ยคอก สาม นำเศษใบไม้แห้งมาผสมรวมกัน สี่ รดน้ำบนกองปุ๋ยให้ชุ่มและผสมให้เข้ากัน ห้า บรรจุปุ๋ยใส่ถุงที่เตรียมไว้เพื่อจัดจำหน่าย
นี่คือฐานการเรียนรู้ปุ๋ยหมัก ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับปุ๋ยหมัก สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ